หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ID ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
うつつには君には会わず夢にだに。
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินเทลสกินนี้กันนะ ก็เป็นสกินแบบ Ultimate เลยนะ ถ้าใครอยากได้สกินนี้เราก็ซื้อหรือว่าจะเล่นในกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้ากิจกรรมไว้หน้าบนคลิปนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอฝากช่วยเราไอ้นี่หน่อยดีเราได้สกิน Ultimate ของมอลล็อกนะครับ ก็เพื่อนๆรบกวนช่วยกันหน่อยนะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วอยากดูสกินเทลก็ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินนี้ของ Tel'Annas กัน อันนี้ก็จะเป็นโหมด 3v3 เนาะ เราก็รู้สึกว่าชอบเล่นโหมด 3v3 มันเร็วดีนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็แล้วแต่คนนะ อันนี้เราก็ลองไปเล่นกันดูได้ เพราะว่าสนุกดี มันบวกกันบ่อยมากสำหรับโหมด 3v3 นะ ใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะครับ
この地は我が守る。
สำหรับเกมนี้มาดูสกินของเทลกันเนาะ เป็นสกินแบบ Ultimate เนาะ
仙人の境地。
ก็มีกี่อุ้ยอุ้ยบวกแล้ว บวกแล้ว <laughs> อุ้ยพูดเพลินไม่ได้เลย นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห ซาต้า โอ้ย ตกใจ ตกใจไอริ โอ้โห ไอริ มาสิ เข้ามา come on come on น่าสงสารฮะ เอ้ย อุ้ยอุ้ย อยากให้ดู ultimate ของสกินนี้ของ Tel'Annas มากเลย เราชอบ ultimate มากเลย มันสวยมากเลย เสียดายอย่างเดียวนะ โหมด 3v3 ไม่มีท่า warp ให้ดูท่า warp ของเทลสกินนี้ซะหน่อย เอ้ย นิดเดียวเองอ่ะ ตูเลน ให้หน่อยก็ไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ก็ค่อยๆเล่นกันไปเนาะสำหรับโหมดนี้ นี่เนี่ย โอเค first blood ตกไปที่ของ <laughs> เอ้ย กิลเดอร์เอาไปแล้ว โอเค สำหรับเกมนี้ก็มีป่ามาหนึ่งเนาะ เราก็เป็น carry ตัวเล็กๆ น่ารัก เอาละไปซะละ เอ้ย เอ้ย อ้อโอ้ย เสียดายจัง ตายตัวแรกเลยมั้งเนี่ยของทีม โอเค ค่อยๆเล่นไปเนาะสำหรับเกมนี้ มันเกมเร็วดูดิแป๊บเดียวเลเวล4แล้ว
神託を受け、
เร็วมาก
皆を守る。
แล้วถ้าจะให้ดู skin ultimate ของ Tel'Annas skin นี้เราว่าอัน ultimate ที่สวยมากเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนล่ะเออเออไปกันหน่อย โอ้ยโดนคิวพิงอ่ะ โดนแย่งคิวอ่ะ เสียดายจังนี่เห็นไงเห็นจิ้งจอกเป็นตัวเลยอย่างเท่ โคตรชอบเลยอ่ะ จริงนะโอ้โหโอ้โห อ้าวเครื่องตกเหรอจ๊ะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ โอเคก็ได้มาสักหนึ่งคิวเนาะโอ้ยตายแล้ว2ครั้งแย่จัง โอ้ยเจ้าตูเลนเจ้าแสบมาก <laughs> เอาใหม่ข้ามาแล้ว
神託を受け、
ไปพร้อมธนูวิเศษของเรา
皆を守る。
ไปยิงมันกัน <laughs> ใช่ไหม ไอริมานี่ come on โอ้ยไม่ถึง โอ้ย ตายอ่ะโอ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย เล่นยากจัง Tel'Annas ไม่ได้ยากตัวบางด้วยละเอ้ยกิลเดอร์ก็โหดเกิน โอเคเรามาแล้วตายไป 3 แล้วอะไม่ได้แล้วเราต้องเก็บคิวคืน
神託を受け、皆を守る。
มา ฮึบฮึบ ตลกจังเลยค่อยๆค่อยๆมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยขอเก็บหน่อยสิไอ้ลี่ หิวคิวมากๆเลย โดนลัดไปเยอะหิวจังเลยขอคิวหน่อย อ้าว อ้าว ไปโอ้ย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  โอ้ย เนี่ย โอ้ยให้กิลเดอร์จับให้แล้ว ขอบคุณกิลเดอร์มากเลยครับ เอ้ยอุ้ยอุ้ย triple ไหมเก็บ triple ไหมเอ้ยนิดเดียวเอง แหมเอ้ตูเลนมาสิพี่ เอาใบเข้าแล้วอะ อะไรใบไปล่อเหรอ เอ้ยเก็บได้ปะ ไม่รู้ได้ไหม อ้าวเก็บได้เหรอ ultimate เฉยโอ้ยแต่มันเก็บช้าไปไงถ้าเก็บพร้อมกันหมดก็จะ triple kill เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ในครั้งหน้า เผื่อมีโอกาสอีก เฮ้ยเหนื่อยจังและโหมดนี้ก็สนุกดีนะแต่ว่าเราว่าในโหมดเนี้ยถ้ามีแท้ง1ตัว carry 1ตัวแล้วก็มีป่าสักตัวน่าจะโอเคนะสำหรับโหมดนี้
化け狐の加護。
เท่าที่เล่นมาเนาะอุ้ยโดนไหมไม่โดนนะถ้าโดนน่าจะตาย อุ้ย
万物の声を聞こう。
เอากันแล้วเหรอ โอ้โห
仙人の境地。
อ้าวซาต้า ซาต้านกน้อยของเราอุ้ยทำไมลาดไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมเราเก็บลาดไม่ค่อยได้เลยอ่ะโอ้ยเสียดายจังอะไร ค่อยๆเล่นไป <laughs> โอ้เสียดายจังคิดว่าจะเก็บได้ อุ้ยหรือเราไม่ถนัดอุ้ย โอ้ไอเดีย โอ้ยนี่แน่ยิงไปเลยยิงไปเลยเออ เก็บไม่ได้ ลาดไม่ได้เลยอ่ะ อยากล้าจังเลย ขอล้าหน่อยก็ไม่ได้ โอ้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  เอาซาต้า อ้าวซาต้า ก็เสร็จสิ ทำไมเราไม่ได้เลยอ่ะ เก็บ kill ยากจังเราเล่นเป็น assist แล้ว อยู่ดีก็เป็น support ใช่ โอ้ย ปิดเกมเลยดีไหมเนี่ย จบเลยดีไหม ไม่ได้ kill แค้น อยากเก็บ kill บ้างอะแต่ได้แค่ assist เนี่ย เหงาเลย
殻は炎と
เอ้ย
なりにし者よ。
โอเคไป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  เอาสิ เฮ้ย อันนี้ต้องเป็นโอกาสของเรา เยี่ยม โอเค สบายใจเก็บนกน้อยได้หนึ่งตัว ก็ victory ชนะ ก็ไม่ easy เท่าไหร่หรอก ก็เก็บ kill ยากมากมาเล่นเป็น support
Look upon my
ชื่อก็
and despair.
ดี ก็สมแล้วล่ะที่ได้ MVP โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดู โอเคครับ ก็คนละ1ไลค์เนาะ ก็ฝากกดไลค์คลิปเราด้วยนะ ก็อันนี้ก็เป็นสถิติในการรบในเกมนี้ของเรานะ อ้าว อันนี้บาก เดี๋ยวกดดูสักรอบ โอเค เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาน่าจะได้ละ สถิติในการรบของเราเนาะ kill ไป 5 ตาย 3 เนาะ assist 6 item name ออกตามนี้ แล้วก็นี้รายละเอียดในเกมนะครับ สร้างความเสียหายได้ 47.8 รับความเสียหายได้ 38.4 แล้วเข้า teamfight ทั้งหมด 13 ครั้งนะครับ ก็คิดเห็นไงกับ skin เทล skin นี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วย เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย